เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง เสนอรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้อยู่กับผมโด่งจตุรพรผานาคกับรายการในวันนี้นะครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับสำหรับในรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับถือว่าเป็นรายการเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสพิเศษโอกาสมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจะเดินทางมาถึงนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็คือครบหกรอบปีนักษัตริย์นะครับ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ สิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับหนึ่งรอบปีนักษัตริย์ก็มี สิบสอง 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 ปีใช่ไหมครับสิบสอง ปีเนาะนะครับสิบสองคูณหกก็เป็นเจ็ดสิบสองนะครับปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ทรงมีพระชนมพรรษาอยู่ที่เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสที่พิเศษแบบนี้นะครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นหน่วยงานแม่นะครับของสวทในในสังกัดเนี่ยนะสวทบึงกาฬนะครับก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานของสบขหนึ่งหรือว่าสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับก็มีรายการนี้ขึ้นมาครับสำหรับวันนี้เองครับคุณผู้ฟังจะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะซึ่งถือว่าต้องบอกเลยว่าถือเป็นครั้งแรกนะครับของเมืองไทยที่เรามีการอัญเชิญนะครับ พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียนะครับเนื่องในโอกาสพิเศษเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกในรายละเอียดกันนะครับ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวจะแจ้งทางบ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ประวัตินะครับในการค้นพบนะครับพระบรมสารีริกธาตุก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้านะครับพูดง่ายๆนะกระดูกของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันตธาตุนะครับก็คือกระดูกของพระอรหันต์ซึ่งคือ อัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะครับพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับตามประวัติของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เรียกได้ว่าเนี่ยเรากำลังจะ เรากำลังจะ อัญเชิญมาประดิษประดิษฐานนะครับที่ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับถือว่ามีประวัติการค้นพบมานะครับโดย พระบรมสารีริกธาตุนะครับถือว่าเป็นมรดกล้ำค่าของพระพุทธศาสนานะครับอัญเชิญมาจากพิพิธภัณฑ์กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียโดยพระบรมสารีริกธาตุชุดนี้นะครับมีการค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หรือว่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีที่แล้วคือมีการขุดค้นพบนะครับทีนี้ค้นพบที่ไหนนะครับ ค้นพบที่นี่ครับสถูปโบราณเมือง ปิวะปิปราวานะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งของเมือง ในอดีตก็คือกรุงกบิลพัสนะครับในสมัยพุทธกาล มีหลักฐานเป็นจารึกอักษรพรามีนะครับ บนพระอบนะครับโดยอักษรจารึกเนี่ยนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าแปลแบบนี้ครับ ที่บรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านี้เป็นของศากยะราชสุกิติกับพระพาตาพร้อมทั้งพระ ภคินี พร้อมทั้งพระภิกขินีพระโอรสและพระชายาสร้างขึ้นอุทิศถวายนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำจารึกนะครับที่อยู่นอกพระอบนะครับพระอบคือที่บรรจุนะนะครับแล้วภายในพระอบเนี่ยก็จะมีกระดูกพระพุทธเจ้านะครับพูดง่ายๆเนาะอันนี้มีการค้นพบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับที่สถูปโบราณนะครับ ส่วนพระอรหันตธาตุนะครับของพระอัครสาวกก็คือพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับอันนี้พบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับอัญเชิญมาจากสถูปเมืองสารจีนะครับ บรรจุในพระอบซึ่งมีจารึกอักษรนะครับ พรามีนะครับบอกว่า สาริปุตตัสสะแปลว่าพระธาตุของพระสารีบุตรและมหาโมคคัลลานะสะแปลว่าพระธาตุของพระมหาโมคคัลลานะนะครับคือมีมีเขียนเอาไว้นะครับมีจารึกเอาไว้ที่พระอบบรรจุนะครับเราก็เลยทราบว่าเป็นเป็นของพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะครับ ซึ่งนี่เองถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับที่จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานให้ศาสนิกชนนะครับได้เข้าสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดในชีวิตนะครับก็จะมีการ ทำมีการมีการอัญเชิญนะครับมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครจากนั้นก็จะเคลื่อนไปตามจังหวัดต่างๆของไทยนะครับจะมีการเคลื่อนไปที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดกระบี่ให้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศได้สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นปูชนียวัตถุแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็อรหันตธาตุนะครับของพระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาซึ่งถือว่าทรงคุณค่ามากๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นที่รำลึกถึงนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระอัครสาวกทั้งสองท่านนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่อัญเชิญมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็อันนี้หลักฐานการค้นพบนะครับชัดเจนเลยนะว่าเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ของพระอรหันตสาวกนะครับเป็นพระอัครสาวกเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับจะมีการเปิดให้สักการะบูชาวันไหนนะครับจะมีการจัดพิธีอัญเชิญวันไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่ บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยและไทยพระภูวในถวายใจ สา
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง เสนอรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครับผมคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็นำเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจนะครับของ พระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็พระอรหันตธาตุนะครับของพระอัครสาวกนะครับที่จะอัญเชิญนะครับมาที่ประเทศไทยนะครับสำหรับกำหนดการนะครับกำหนดการนะครับในการร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับที่ท้องสนามหลวงนะครับมีกำหนดการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยทางรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดียโดยสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยนะครับตามโครงการธรรมญาตธรรมยาตราจาก มการทีคงคาสู่ลุ่มน้ำโขงสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศนะครับซึ่งกำหนดการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ฟังวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ทางรัฐบาลจะมีการจัดงานพิธีอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาในวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วก็จะมีการเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงจากนั้นจะมีการอัญเชิญไปประดิษฐานในส่วนภูมิภาค สาม จังหวัดด้วยกันนะครับให้ประชาชนได้เข้าสักการะบูชาภาคเหนือนะครับระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานของเรานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนี้ที่วัดมหาวนารามหรือว่าวัดป่าใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี ภาคใต้ครับระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลหรือว่าวัดบางโทงจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งหลังจากที่จัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีการส่งมอบคืนให้กับสาธารณรัฐอินเดียต่อไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกำหนดการนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากสาธารณรัฐอินเดียนะครับถือเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ครับในวันพรุ่งนี้ในส่วนกลางเนี่ยก็คือที่กรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่บอกไปเขาจะมีการจัดขบวนแห่อัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ครับ ของวันพรุ่งนี้นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาจะมีการจัดริ้วขบวนอัญเชิญอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาโดยจัดเป็นขบวนโคมนะครับมีขบวนโคมขบวนการแสดงสี่ภาคการแสดงกลุ่มชาติพันธุ์การแสดงจากอินเดียมีขบวนธงชาติไทยขบวนธงชาติอินเดียธงธรรมจักรธงฉับพรรณรังสีขบวนโคมประทีปและโคมดอกบัว ขบวนรถมาฆบูชาประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์รถบุพชาติประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมีขบวนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ขบวนจิตอาสานะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะมีขบวนหลายๆขบวนนะครับที่ยิ่งใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับอันนี้คือเวลา สิบหกนาฬิกา จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับวันพรุ่งนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะครับแล้วก็เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์หลังจากนั้นก็เปิดให้ประชาชนเข้าสักการะบูชาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ที่มณฑลพิธี ท้องสนามหลวงนะครับ ก็คือ สามโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ ส่วนในภูมิภาคนะครับ ก็จะมีการอัญเชิญไป สาม จังหวัดเนาะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็จังหวัดกระบี่นะครับ รายละเอียดตามที่แจ้งให้กับทางบ้านได้รับทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ในงานนะครับจะมีการจัดนิทรรศการนะครับ การจัดนิทรรศการการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหลอมรวมพลังของศรัทธาของศาสนิกชนทั่วไทยทั่วโลก ซึ่งถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้องค์ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อพุทธศาสนาบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ โดยมีการแบ่งการจัดนิทรรศการนะครับ เรื่องของประวัติความเป็นมาพระบรมสารีริกธาตุ การค้นพบพระบรมสารีริกธาตุณเมืองปิปราวา รัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถาน สี่ ตำบล การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณบรมบรรพตวัดสะเกศ และข้อมูลเกี่ยวกับพระธาตุที่นำมาจัดแสดงในประเทศไทยครับ รวมถึงนิทรรศการเกี่ยวกับพุทธประวัติจากประเทศอินเดีย และในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ และก็จะมีการเปิดศูนย์สร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ชมสาธิตการบรรยายธรรม กิจกรรมธรรมบันเทิง โดยพระธรรมวิทยากรเครือข่ายธรรมอารมณ์ดี มีการสาธิตผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณธรรมชนชมสินค้าของดีเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเจริญจิตภาวนานะครับ มีการสวดมนต์นะครับ สวดพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย แล้วก็การแสดงภาพยนตร์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าไปนะครับ น่าไป น่าไปสักการบูชานะครับ แล้วก็น่าไปร่วมกิจกรรมมากๆนะครับ ขณะที่ทางเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยนะครับ ท่านก็มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับ ท่านบอกว่าตามที่รัฐบาลไทยมีคำขอต่อรัฐบาลอินเดีย ในการขออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและพระอัครสาวกสองพระองค์ คือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ระหว่าง ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สิบเก้า มีนาคม โดยพระธาตุศักดิ์สิทธิ์จะเสด็จมายังประเทศไทยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสอันน่ายินดีที่สุดนี้ในนามของประชาชน รัฐบาลอินเดีย ขอแสดงความนับถือและความปรารถนาดีอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระชนชีพที่ยืนยาว ทรงมีพระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญ ซึ่งการมาเยือนขององค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ไม่บ่อยนักที่จะนำออกนอกประเทศ รัฐบาลอินเดียนำโดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมที ได้ตกลงที่จะส่งพระบรมสารีริกธาตุมายังประเทศไทย โดยคำนึงถึงความสำคัญสูงสุดในการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อความสัมพันธ์อันใกล้ชิดดั่งญาติมิตรของสองประเทศ นอกจากนี้ชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในการมีส่วนร่วมในทางธุรกิจการเมืองการศึกษาวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นจุดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์ในความสัมพันธ์ทวิภาคีก็คือสองฝ่ายนะครับระหว่างอินเดียและไทยนะครับนี่คือถือว่าพิเศษมากเนาะอย่างที่ท่านทูตเองก็บอกนะครับไม่ใช่ว่าจะอัญเชิญออกมาง่ายๆนะครับพระพระบรมสารีริกธาตุนะครับและพระอรหันตธาตุนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยนะครับ อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ ก็สำหรับพระอรหันตธาตุนะครับของพระอัครสาวกนะครับที่จะอัญเชิญมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ถือว่าตรงกับช่วงของเทศกาลวันมาฆบูชาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาสำคัญนะครับที่ชาวพุทธนะครับชาวพุทธเนี่ยชาวพุทธไทยนะครับจะได้เข้าไปกราบสักการะเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็น้อมรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนะนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับยังไงทางบ้านก็ไปกันได้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับเนี่ยในช่วง วันหยุดนะครับวันหยุด ที่กำลังจะถึงนี้นะครับวันมาฆบูชาที่กำลังจะถึงนี้เนาะในช่วงนี้ก็จะเป็น มีวันหยุดพิเศษนะครับที่ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือวันมาฆบูชาตรงกับวันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับแต่ว่าก็เห็นว่าจะมีการหยุดชดเชยให้ใช่ไหมครับเป็นวันจันทร์เนาะแล้วก็จะมีวันหยุดในช่วงสัปดาห์นี้สามวันนะครับก็จะมีวันหยุดสามวันนะในช่วงนี้ก็ไป ไปที่กรุงเทพได้นะใครที่อยากจะไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับนี่ถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้า กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง เสนอรายการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับกับรายการด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับยังไงปิดท้ายกันนะครับที่เรื่องของพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับที่จะมีการอัญเชิญนะครับมาประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับผมทวนกำหนดการให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับจะมีขบวนอัญเชิญนะครับนี้ยิ่งใหญ่ตระการตามากนะครับยังไงก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้นะครับเชื่อว่ามีช่องข่าวหลายๆช่องนะครับที่ทำการถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมอันนี้สามารถที่จะเข้าไป เข้าไปกราบสักการะได้นะครับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงหลังจากนั้นนะครับ ห้าถึงแปด มีนาคมนะครับจะถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมนะครับจะมาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคมนะครับจะอัญเชิญไปประดิษฐานที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็จะส่งคืนพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับ กลับไปที่ประเทศอินเดียนะครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากนะครับที่เป็นครั้งแรกนะเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีการอัญเชิญมานะครับประดิษฐานชั่วคราวที่ประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปก่อนนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งในเพลงพ้องไพรผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ
เราจะ สืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมง